มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำแล้วก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่า มาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆวิเศษนะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุด โอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยอะ โอ้ยช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย ฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่นั่นก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหายใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ มันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจะเรียกเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากินเปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
โอ้ไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งฉันจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไงเธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกัน ไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉัน ฉันจะไม่กินพิซซ่าอีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหม มากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ รีบเปิดเร็วเข้า เริ่มจากทีน่า โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอน ใช่ ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้ว จะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมาก จูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆ เราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมาก มันร้อนเกินไปแล้วโอ้ทีน่าช่วยด้วย โอ้ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันเฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่า นี่ทีน่า จะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่า ทีน่า ฉันมีไอเดียนะ มากินวัฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีความสุขสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่า ครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าใครจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะ เปิดเลย โอ้ มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลย แล้วมันก็แข็งด้วย แต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า โอ้ไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดอมยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วย ฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉัน ฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไร ฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉัน แต่ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิ สวยมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอลองบ้างได้ไหม อยากลองเหรอ ไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะ ทีน่า เราต้องเล่นอย่างยุติธรรมนะ จูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไร ร้อนหรือเย็น โอ้ มันร้อนมากๆ ลองเลย อร่อยใช่ไหม ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีก 2-3 ซี่ก็ได้ หรือว่าเธอจะให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh yeah.
ฉันต้องลองมัน โอ้ยไม่ โอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ มันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่
Here we go!
ทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh.
Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง พยาบาลมาหรือยังนะคิดว่ายังนะมากินของอร่อยกันดีกว่า อะไรกันเอาขนมมาจากไหนอะ ฉันคงไม่มาโรงพยาบาลถ้าไม่มีขนมหรอกเหมือนมีคนกำลังมาแล้วต้องกินให้หมด แต่เอาไปซ่อนที่ไหนดีอะ ใช่แล้วซ่อนไว้ในเฟือก เอาล่ะหนูทีนะเธอต้องอยู่อย่างสงบนะ อะไรซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าในผ้าห่มนะ ไหนดูสิมีช็อกโกแลตอยู่ที่ริมฝีปากด้วยเปิดออกมานะ ฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองทีน่าเราไม่สามารถขนมหวานในโรงพยาบาลได้นะ ฉันจะยึดไว้ให้หมด เดี๋ยวก่อนอย่าทำแบบนี้ค่ะอย่างน้อยก็เหลือแค่หนึ่งนะ
No.
คุณพยาบาลใจร้าย
Bingo!
แต่ว่าไม่ฉันมีทวิกซ่อนอยู่อันหนึ่ง ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย
Cool.
น่ากินมาก อร่อยจังแต่ว่าหมดแล้วปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแน่ๆฉันรู้ต้องทำยังไง ส่งข้อความหาพี่ชายว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องขนมหวาน ใครส่งข้อความมานะ โอ้น้องสาวฉันเองที่โรงพยาบาลโอ้เธอไม่มีขนมหวานเหรอแย่จังเลยต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้รวบรวมขนมหวานแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าพยาบาลยอมให้ฉันเข้านะ เราต้องลองดูถ้าเธอไม่สังเกตเห็น เอ๊ะใจเย็นก่อนฮะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่สามารถเอาขนมหวานเข้ามาในนี้ได้ ก็ได้ โอ้สวัสดีฮะ เธอเพิ่งให้ไอเดียจำกับฉันเอง ใช่แล้วเธอไม่แม้แต่จะตรวจด้วยซ้ำฉันพลาดไปได้ยังไงเนะ แบบนี้แหละฉันต้องรีบท้อง แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายนะฉันต้องท้องได้แก่กับขนมหวานใต้เสื้อฮู้ดเท่านั้นแหละ ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านไปได้แน่ๆแต่ฉันต้องการวิกด้วย ตอนนี้ฉันเป็นสาวผมบลอนด์แล้วเฮ้อตอนนี้มาทาลิปกันได้สักหน่อย เยี่ยมมาก ตอนนี้เหลือแค่ยัดกระเป๋าเป้ไว้ใต้เสื้อฮู้ดล่ะ แล้วก็สามารถไปหาน้องสาวได้ พร้อมแล้วไปแล้วนะ โอ้โหหญิงตั้งครรภ์คนที่สองแล้วนะ ขอฉันฟังท้องหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิง ไม่นะฉันจะคลอดแล้วฉันต้องการไปหาแพทย์ อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะเข้ามาสิคะ การวิ่งในท้องแบบนี้ลำบากจริงๆเลย โอ้ทีน่าสวัสดีพี่มาหาเธอแล้วเป็นอะไรไปจำพี่ไม่ได้เหรอ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ใช่แล้วแผนฉันเนียนเกินจริง ฉันเองออสการ์พี่ชายของเธอจำได้หรือยัง พี่ชายที่แข็งแกร่งเจ้าขนมให้พวกเธอได้นะเอาไปเลย ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของทีนะขอขนมให้ฉันบ้างนะฉันจะกินขนมหวานเหมือนกันนะ เป็นไรไปอ่ะ เธอก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกันแน่นอนเอาไปเลยกินเลยสาวน้อย ช่วยเอาเข้าปากฉันได้ไหมอ่ะ แล้วนี่มาหาใครกันขนมหวานงั้นเหรอเอามานี่เลยถึงเข้าไปได้เข้าไปได้แล้วตอนนี้ พระเจ้าเขาเอาใครมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถูกรถไฟทับและช้างก็เหยียบซ้ำโอ๊ยไม่ไหว พระเจ้าเอาไปห้องผ่าตัดด่วน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่สาหัสมากน่ากลัวจริงๆขนมมา คนต่อไปอะไรกันเนี่ย อะไรกันน้ำมันออสการ์ไม่ใช่ของฉันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบอกฉันทีเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เสียใจด้วยแต่เขาอยู่ในอาการโคม่าหวานๆโอ้ไม่นะ โคม่าหวานๆเหรอฉันจะคิดอะไรให้เจ๋งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทีน่าจะขนมมาให้เธอด้วยนะมันก็แค่การแสดงนะ ไม่งั้นพยาบาลไม่ให้เข้ามาหรอกแล้วเข้ากินกัน แบ่งฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้ ที่มันเป็นการแกล้งฉันสูงเลย ใช่แล้วพี่จ๋า แล้วใบจูลี่ โอ้ขอโทษ ขนมหล่นใส่หัวจูลี่เต็มๆอ่ะ มีอีกเยอะแค่ไหนกันต้องฉันบอกอีกครั้งว่าห้ามขนมเข้ามา เอามานี่เลย เฮ้ย ฉันนี่เท่สุดๆหยิบขนมจากเด็กๆมาได้ฉันฟังถึงเรื่องนี้มาตลอดจะกินให้หมดเลยหลังเลิกงานนะ และชุดพยาบาลก็เหมาะกับฉันมากใฝ่ฝันในการทำงานนี้มาตลอดเลย โอ้พยาบาล ฉันไม่แผนจริงๆแล้วจะเอาขนมเข้าไปเนะ ฉันจะแกล้งเป็นพยาบาลเหมือนกัน แบบนี้แหละพยาบาลต้องทำหน้าดุๆด้วย เสียใจด้วยนะหนูน้อยแต่ว่าห้ามขนมเข้าไปเอาล่ะเธอเป็นใครเนี่ยพยาบาลคนใหม่งั้นเหรอ มาแทนฉันใช่ไหม ก็ได้งั้นฉันไปกินข้าวเที่ยงก่อนฉันจับตาดูเธออยู่นะคนใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปแล้วฉันต้องการกล่องขนมนี่ด้วยเอาไปให้น้องสาวของฉันดีกว่า อย่าเล่นหน่อยของฉัน มีใครกินของหวานอีกแล้วใช่ไหม ทีหน้าเธออีกแล้วเหรอฉันเห็นทุกอย่างนะเพราะงั้นฉันเอาขนมมาเพิ่มไงน้องสาวพี่ชายเป็นเธอจริงๆเหรอเอาขนมมาให้ฉันฉันหิวแล้ว ฉันด้วยอย่าลืมนะว่าฉันมีขนมหวานเหมือนกันนะ ออสการ์พี่ลืมทักทายจูลี่นะ สวัสดีจูลี่ เรากำลังกินขนมหวานกันนะเธอเป็นไงบ้าง โอ้สวัสดีเพื่อนร่วมงานฉันรู้อยู่แล้วหนุ่มหล่อๆแบบนี้ไม่ทำงานในโรงพยาบาลของเราหรอก เร็วเข้าออกไปจากที่นี่เลยอย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะ โอ้ยปวดหัวจังเลยอะแย่สุดๆโอ้เธออีกแล้วอะแล้วจะเอาขนมไปได้ยังไงเนี่ย จริงด้วยเราต้องสวมบทบาทเป็นหมอดีกว่า ฉันจะไม่เลือกอาชีพในอนาคตเลยเพราะงั้นก็คงค่อยจะลองนะ สีขาวเหมาะกับฉันจริงๆแล้วก็แว่นตาด้วย ทำให้ดูฉลาดมาก และก็บัตรประจำตัวด้วยนะ กล่องขนมหวานก็พร้อมแล้ว โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดีฉันปวดหัวหนักมากลองแตะดูสิ โอ้ยขอยาแก้ปวดหัวให้ฉันได้ไหมคะ
Oh no!
เธอไม่เป็นไรหรอก อะไรเธอต้องการยาไหมงั้นเหรอเอาเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าในนี้ไม่มีอะไรนอกจากขนมหวานนะสิ อาจจะมีอะไรที่ใช้แทนยาเม็ดได้นะ ใช่แล้วสกิทเทิลส์ใช้ได้แน่ๆเอาไปสิ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อ เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยทำไมถึงหวานแล้วทำให้ฉันนึกถึงสกิทเทิลส์เนี่ย มันคือสกิทเทิลส์จริงๆ Oops อะไรถามจริงเดี๋ยวก่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ฉันยังปวดหัวอยู่เลยอะ เข้าไปพร้อมขนมหวานไม่ได้ เฮ้เธอกำลังหลับอยู่เหรองั้นมาแกล้งเป็นคนแก่ดีกว่ามันต้องได้ผลนั่นแน่ ฉันดูดีไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย มีใครมาอีกแล้วแม่จ๋าเสียงดังจังเลยเธอเป็นใครเนี่ยต้องตรวจสอบของหวานก่อนนะ ไหนขอดูก่อนสิ โอ้จริงด้วยนี่มันคนแก่นี่ นี่นะคะคุณปู่เข้าไปได้หมอกำลังรอปู่อยู่นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรจากพื้นเนี่ย เหมือนมาจากคุณปู่เลย พอกันทีพวกเขาเอาลูกกวาดเข้ามาด้วย หยุดนะเอาขนมมาใช่ไหมฉันถูกจับได้ ออกไปจากแผนกของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังกลิ้งไปกลิ้งไปแล้ว ฉันจะช่วยกลิ้งเอง อะไรกันเนี่ยเดินได้งั้นเหรอยังมีขนมเพียบเลย ใช่แล้วนี่เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆแม่จ๋ามันสว่างจ้าฉันเหลือเกินมันคือใครเนี่ย สวัสดีคนสวยฉันต้องการไปเยี่ยมน้องสาวฉันมาจากทัวร์คอนเสิร์ตนะเธอพลาดไปงั้นเหรอ ว้าวเจ๋งไปเลยขอบคุณสำหรับเสียงเพลงนะอะไรฉันเหรอร้องเพลงใช่ฉันเป็นพยาบาลธรรมดาจะร้องได้ยังไงอะ ลองเถอะนะ เอาก็ได้ลาลาลา เธอชอบมันมะ นี่เป็นเสียงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ยินเลยสมควรได้รับดอกไม้ไปเป็นกุหลาบนะ ให้ฉันไปเยี่ยมน้องสาวได้ไหมงั้นเจอกันในคอนเสิร์ตนะคนสวย โทรหาฉันนะ
Bye bye.
บาย เฝือกโง่ทำฉันลำบากจริงๆตัวตลกนี่มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นศิลปินที่โด่งดัง ออสการ์พี่ชายที่รักของเธอไงจะขนมหวานไม่ได้อีกแล้วนะ ต้องขอบคุณไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉัน เธอหัวเราะอะไร โอเคแล้วนี่ตลกไหม เอาล่ะเร็วเข้าน้องสาวกินเลยโอ้ยเย่ของอร่อยฉันอยากกินนิดหน่อยไม่ล่ะเยอะๆเลยทุกอย่างเลย ใจเย็นน้องสาวและตอนนี้จะร้องเพลงสุดฮิตให้เธอฟังเกี่ยวกับขนมหวานนะทีน่าร้องตามนะเร็วเข้าลาลาลาเร็วเข้ามาปาร์ตี้กัน และเธอก็ด้วยลาลาลา โอ้ใช่แล้วเธอร้องเพลงได้ดีจริงๆตอนนี้มาร้องพร้อมกันไปกันเลย อร่อยอร่อยจริงๆ ขอเข้าไปได้ไหมฮะผมต้องไปตัดเฟือกนะ ทำไมต้องขนมมาด้วยเห็นสัญลักษณ์นี่ไหมมีทุกที่เลยนะเอามานี่
Oh, man! Oh, no!
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างโอ้ฉันมีไอเดียอยู่แล้วจะแกล้งบอกว่าแขนหักแต่จริงๆฉันซ่อนขนมไว้ในแขนเทียมนี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่โดนจับได้แน่นอนงั้นตอนนี้มันลองกันโอ้ยมือของฉันมือเจ็บอ่ะ ยืดก่อนบอกฉันตามตัวเอาขนมหวานมาหรือเปล่า อาจจะอยู่ตรงนี้โอ๊ยแม่จ๋าฉันขอโทษแน่นอนเข้ามาได้ ขอบคุณฮะ ออสการ์เกิดอะไรขึ้นกับพี่ แขนของฉันมันเจ็บฉันคิดว่ามันหักแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปโอ๊ยขอโทษจูลี่ทำไมเธอมานอนตรงนี้เนี่ย รู้ไหมฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ล้อเล่นนะฉันสบายดีแล้วเอาขนมมาในเฝือกมันด้วย ใช่แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วข้าขอเยอะๆเลย อร่อยจัง นี่มันของโปรดของฉันเย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยแล้ว